ชื่อนางสาวจรินทร์ ภมรสูตร รหัสพระโสดาบัน 66-06-142 ก่อนที่จะเข้ามาฝึกเป็นพระโสดาบันนะคะ คือเป็นคนใจร้อนมาก โมโหเร็ว และควบคุมสติไม่ค่อยได้ค่ะ พอเข้ามาฝึกก็ได้ครูแพรเป็นผู้ฝึกสอนคอยชี้แนะ วิธีการต่างๆให้ ส่วนตัวก็จับภาพพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับภาวนาพุทโธบ่อยๆ และพยายามดึงสติให้อยู่กับตัวเอง พอฝึกบ่อยๆเข้าก็ทำให้รู้สึกจิตใจสงบเบาสบายค่ะ ที่สำคัญควบคุมสติอารมณ์ได้ดีขึ้นค่ะ ไม่โมโหเร็วเหมือนเมื่อก่อน